หนังสือพิมพ์จ้าหนังสือพิมพ์ข่าวสดข่าวแรงข่าวแรงแรงไม่ว่าจะเป็นที่โดนพลังงานมาจากภัยพิบัติธรรมชาติหรือว่าจะเป็นการทรมานหลอกลวงแหลและที่สำคัญที่สำคัญที่สุดจ้าทักษิณโดนยึดทรัพย์สี่หมื่นหกพันล้านก็มีนะจ๊ะ
ตำรวจตายหนึ่งนายหลังทลายจับกุมแก๊งยาเสพติดรายใหญ่ของประเทศไทย
รับลวงโลกงานทานโกมารหลอกลวงแหลเชิดเงินแม่บ้านกว่าครึ่งล้าน
รัฐบาลไฟเขียวใช้พรบความมั่นคง
ในแบงค์สันนะ
เสื้อแดง
สลดใจบ้านศาสนาจับกุมกลางกุฏิเจ้าอาวาสเสพเมถุนกับวัยรุ่นชาย
ด้านเหลืองเสื้อเหลืองเสื้อแดงไม่หยุดยั้งเหตุเพราะมือที่สาม ประกาศตามหาคนหายเป็นชายไทยนามสกุลไทยสัญชาติไทยได้หายไปจากประเทศไทยนานแล้ว
คนไทยหายคนไทยหายคนไทยหาย
ฮะคนไทยหาย
คนไทยหาย
ฮะคนไทยหาย
คนไทยหาย
ฮะคนไทยหาย
คนไทยหาย
ฮะคนไทยหายไปไหน คนไทยหายไปไหนอยู่ที่ไหน มาที่ไหน ทางนี้ไหมไม่มีไม่มีคนไทยหายไปไหนอยู่ที่ไหน คนที่ไหน ทางนี้ไหมไม่มีไม่มี เราจะต้องตามหาคนไทยโจจะไทยร่วมลงให้รุ่งเรืองต้องเป็นเมืองของไทย
ใช่ พวกเราจะต้องช่วยกันตามหาคนไทย จริงไหมพวกเรา จริงไหม
แล้วพวกเราจะรู้ได้ไงล่ะ ว่าคนไหนเป็นคนไทยแท้ เงียบเงียบเงียบฉันรู้แล้ว คนไทยต้อง ต้องอะไรอ่ะ
แม่คะแม่คะหนูอ่านข่าวในหนังสือพิมพ์ แล้วเขาได้บอกไว้ว่าคนไทยนั้นหายไป แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ว่าคนไหนคือคนไทยแท้ คนไหนไม่ใช่คนไทยแท้ อ๋อ ง่ายมากเลยจ้ะลูก คนไทยเนี่ยนะ จะต้องมีน้ำใจโอบอ้อมอารี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และที่สำคัญ คนไทยจะต้องมีความยุติธรรม และความสมานฉันท์เข้าใจไหมจ๊ะ อ๋อ คนไทยอะนะ ต้องมีความยุติธรรม และมีความสมานฉันท์
ใช่ใช่พวกเราไปตามหาคนไทยกันเถอะ เร็วเข้า เร็วเข้า ไปสิ เร็ว เดี๋ยวหยุด พวกเธอรู้เหรอ ความยุติธรรม ความสมานฉันท์เป็นยังไงน่ะ ที่จะไปกันน่ะ
พวกเราอย่าลืมสิ ว่าเรายังมีคุณตาพระอาทิตย์อยู่ เราก็ไปหาคุณตาพระอาทิตย์ แล้วถามคุณตา ว่าความยุติธรรมและความสมานฉันท์เป็นยังไง พวกเราไปกันเถอะ
มีอะไรกันมีอะไรกันจ้าหลานหลาน มาหาตาแต่เช้าเลยนะ เฮ้ย วันนี้หมอกเยอะจัง ตาเลยตื่นสายเลยเนี่ยมีอะไรกันรีบบอกมา เร็ว
พวกเรามาตามหาคนไทยกันค่ะคุณตา
ๆแล้ว
ใช่ค่ะ พวกเราทราบว่าคนไทยต้องมีความยุติธรรม และมีความสมานฉันท์ค่ะ แต่เราไม่ทราบว่าความยุติธรรมและความสมานฉันท์คืออะไรค่ะคุณตา
ความยุติธรรมนั่นเหรอ คือความถูกต้องความเที่ยงธรรม หรือเป็นกระบวนการที่นำไปสู่ความถูกต้องและเที่ยงธรรมไงแต่หลาน นั่นแหละอืม
คุณตาค่ะ เช่นว่าพวกเรามีขนมอยู่ และเอามาแบ่งให้เพื่อนๆ คนละชิ้น คนละชิ้น เท่าๆกัน อย่างนี้เรียกว่าความยุติธรรม ใช่ไหมคะ
ถูกต้องและแต่หลานนั่นแหละคือความยุติธรรม พวกหลานก็รู้แล้วสินะ ว่าความยุติธรรมคืออะไร ส่วนความสมานฉันท์นั่นเหรอ พวกหลานลองไปถามคุณยายทานตะวันอยู่ทางนู้นดูสิแต่ยายก็จะรู้ <laughs> ลองไปถามดู ไม่เป็นไรโชคดีนะหลาน
มีอะไรกันเหรอจ๊ะ ดูสิ ฉันยังพรวนดินยังไม่เสร็จเลย
พวกเรามาตามหาคนไทยกันค่ะคุณยาย
คนไทยอะไร
คือพวกเราทราบมาว่าคนไทยต้องมีความยุติธรรมและมีความสมานฉันท์ค่ะ ซึ่งความยุติธรรมเราได้ทราบมาจากคุณตาพระอาทิตย์แล้วว่ามันคืออะไร ส่วนความสมานฉันท์เราไม่ทราบค่ะคุณยาย
ความสมานฉันท์น่ะเหรอ ตอนที่ยายเรียนอยู่ Oxford University น่ะลูกเขาสอนยายว่า ความสมานฉันท์คือ การเห็นพ้องกัน การปองดองกัน การไกล่เกลี่ยให้ดีกัน นี่แหละลูก คือความสมานฉันท์
อ๋อ ความสมานฉันท์คือ ความบัง เอ๊ะ แต่พวกเราก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะค่ะคุณยาย
ลูกลองหยิบไม้ขึ้นมาคนละหนึ่งอันสิลูก ไม้ในมือของลูกๆมีสีอะไรกันบ้าง ลูกที่ถือไม้สีเหลือง ลองหักดูสิลูก ลูกที่ถือไม้สีแดง ลองหักดูสิลูก
นี่ไงคะหักง่ายนิดเดียวเองไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยคุณยาย แล้วนี่เหรอคะ คือความสมานฉันท์
คราวนี้ ลูกทุกคนเอาไม้มารวมกันสิลูก แล้วลองหักดูสิลูก
หักไม่ได้ค่ะคุณยาย
คราวนี้ ลองช่วยกันหักดูสิลูก
ก็หักไม่ได้อยู่ดีอะค่ะคุณยาย
มันก็เหมือนคนเลยลูก ถ้าแยกกันอยู่ มันก็ง่าย ง่ายที่จะโดนทำลาย แต่ถ้าเรารวมกันเป็นหมู่คณะ มันก็ยาก ยากที่จะโดนทำลาย นี่แหละลูก คือความสมานฉันท์ ยายก็ต้องขออวยพรให้ลูกๆ เจอกับคนไทยที่มีความยุติธรรมและความสมานฉันท์นะลูกนะ ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดี ยายจะไปตกแต่งกลีบดอก กลีบใบของยายให้เต่งตึงบานสะพรั่งก่อนนะลูกนะ ขอให้ทุกคนโชคดี
ขอบคุณครับคุณยาย บ๊ายบา
ไปไปพวกเรา พวกเราไปตามหาคนไทยกัน พวกเรารู้แล้วใช่ไหมว่าความยุติธรรมและความสมานฉันท์คืออะไร คนไหนคนไทยจะรู้ได้ไงยุติธรรมน้ำใจนะคนไทยแน่นอนใจกล้าใจแกร่งใจสู้กระชอนเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนก็สู้ตายสู้ตาย คนไหนคนไทย
ฮ่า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 ไอ้พวกเด็กน้อย พวกแกจะไปไหนกันเหรอ
คือว่า
คืออะไร
คือว่าพวกเรากำลังไปตามหาคนไทยที่มีความยุติธรรมและมีความสมานฉันท์ค่ะคุณลุง
บอกให้เลยว่ายาก ยาก ยากยิ่งกว่า ที่จะเจอคนไทย ที่มีความยุติธรรมและความสมานฉันท์ พวกแกไม่ดูข่าวกันบ้างหรือ ทั้งการคดโกง ความทุจริต แม้กระทั่งศาสนาก็ยังเสื่อมเลย แล้วพวกแก จะไปหาคนไทยที่มีความยุติธรรมและความสมานฉันท์ยังไง เด็กๆอย่างพวกแกน่ะ กลับบ้านไปกินนมนอนซะเถอะไป
เดี๋ยวสิ ถึงแม้พวกเราจะเป็นเด็ก แต่พวกเราก็สามารถช่วยเหลือประเทศชาติและสังคมของพวกเราได้ พวกเราต้องช่วยทำลายมัน ฆ่ามัน ปีศาจไร้ซึ่งความยุติธรรม ปีศาจไร้ซึ่งความสมานฉันท์ เราต้องฆ่ามัน ฆ่ามัน แต่พวกเราจะทำไงกับมันดีล่ะ
ใช่ใช่ฉันรู้แล้ว เราต้องใช้ไฟ ใช่เราต้องใช้ไฟ เผามันเผามันเผามัน
ฮ่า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  ฉันไม่ชอบไฟ ฉันไม่ชอบไฟ ฉันไม่ชอบไฟร้อนร้อนฉันร้อนเหลือเกินร้อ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 นฉันร้อนเหลือเกินร้อนร้อนร้อนฮ่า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  ฉันชอบไฟ ฉันชอบการใส่ไฟ คนไทยสมัยนี้แปลกนะ ชอบใส่ไฟกัน ตั้งแต่เยาวชนอย่างพวกแก ผู้ใหญ่แม้กระทั่งคนในรัฐสภายังชอบใส่ไฟกัน ฉันชอบไฟฉันชอบการใส่ไฟ
เราจะจัดการกับมันยังไงดีล่ะ ในเมื่อมันไม่กลัวไฟ แล้วอะไรล่ะ ที่จะสามารถจัดการกับมันได้
อย่าเลย
เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนการจะจัดการกับปีศาจได้นั้นเราต้องถามผู้รู้ผู้รู้ครับผู้รู้ผู้รู้อยู่ไหน ผู้รู้ครับเราจะใช้อะไรดับไฟดีครับ
ใช้น้ำ
อะไรนะครับ
น้ำ
ใช้น้ำ
อย่าเลยเด็กๆกับพวกแกน่ะไม่เคยสนใจอะไรอยู่แล้วไม่ใช่เหรออย่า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 ฉันกลัวน้ำฉันเป็นโรคกลัวน้ำฉันกลัวความสามัคคีอย่าอย่าอย่า
เห็นไหมพวกเรา ถ้าพวกเราช่วยกันแก้ปัญหา เราก็จะประสบกับความสำเร็จ และที่สำคัญ เราทุกๆคนก็จะต้องร่วมมือร่วมใจกันฝ่าฟันกับอุปสรรคไปให้ได้ เหมือนกับสายรุ้งยังไงล่ะ
ใช่แล้วครับเพื่อนๆเหมือนกับสายรุ้งไงรุ้งมีตั้งเจ็ดสี และแต่ละครั้งที่รุ้งปรากฏสีทั้งเจ็ดสีไม่เคยแตกแยกกันเลยซ้ำสีแต่ละสียังร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเปล่งประกายความสวยงามให้พวกเราได้ดูกันอีกใช่ไหมเพื่อนๆ
โอ้นี่ไงพวกเรารุ้งหลากสี
โอ้
อยากจะเห็นรุ้งกินน้ำ
ร่วมใจเป็นการดับไฟให้ดี ดังที่สายรุ้งเจ็ดแสงไม่แตกแยกกันเป็นสีหลังฝนโปรยปลายฟ้าจึงมีรุ้งทำความดีเป็นสีสวยงาม ให้เรื่องร้ายๆไม่ดีเป็นสิ่งดี ดังสีรุ้งเอ่ย